สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพามาแซ่บปานฟ้าฮ้องนะครับ กับเมนูเลือดแปงนะครับ เลือดแปงนี่ก็คือนำเลือดนะครับนำเลือดที่เป็นเลือดหมูนะครับนะครับ ไปผสมกับน้ำอุ่นนะครับ เครื่องในเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับสุกหมดแล้วนะครับ เป็นอาหารสุกนะครับ อ่าถั่วถั่วป่นนะครับ ถั่วป่นหรือถั่วคั่วนะครับ แล้วพริก อันนี้มะนาวครับ จัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับเลือดแปลงเนี่ยพี่น้องเด้อเพราะว่าพี่น้องทางไกลเพิ่นอยากซิมเลือดแปลงนะครับ อ่าอันนี้พริกสดๆแซ่บปานฟ้าฮ้องแน่นอนครับ เมนูมื้อเช้านี้ อ่าเลือด เป็นอาหารสุกเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นอาหารดิบครับ ที่เห็นแดงๆนี่ก็เพราะว่าเป็นเลือดหมูนะครับ เลือดหมูแล้วผสมกับน้ำอุ่นนะครับ อันนี้ก็คือผักสดเนาะ กินกับผักสดครับผม เครื่องในนะครับ ต้องนำไปลวกนะครับ ลวกให้สุกก่อนเบิดทุกอย่างนะครับเนาะ แซ่บปานฟ้าฮ้องพี่น้อง กินกับน้ำจากเป็กครับ ขอบคุณคลิปดีๆนะ ของเช้าวันนี้นะครับเด้อเลือดแปลงนะครับเนาะ เลือดแปลงอาหารใน อีสาน แถวคนริมน้ำโขงนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ